สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจลุงมหาทุกท่านนะครับ ว่างหันครับพี่น้อง ว่างหันลุงมหาบอกแฟนเพจนะครับ เกี่ยวกับแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ใครจะเดินทางกลับประเทศไทยก็ทำตามสถานทูตแนะนำนะครับ นะ กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับ กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่เรารู้ๆ กัน ทุกคนก็คงจะรู้กันหมดแล้วนะครับ แต่ก็มีบางคนบางท่านยังไม่รู้นะครับ ลุงมหาเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่เที่ยง 58 นาทีนะครับ เกือบเข้าบ่ายโมงนะครับ เวลาประเทศไทยนะครับ นะ ลุงมหาได้บอกไปสองท่านแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับการแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ นะ แล้วก็มันสิกรอกได้ มันสิมีกรอกสองอันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องกรอกตัวนี้ก่อน เดินทาง มีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ยนะครับ ที่ในสถานทูตนะครับ เมื่อสถานทูตติดต่อกลับไปปุ๊บ แล้วเราจึงไปแจ้งแบบฟอร์มตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ต่อ อันนี้คือแจ้งเกี่ยวกับ ตม. ใกล้บ้านเรานะครับ นี่ แจ้งสองอันนะครับ อันแรกตัวนี้ก่อนนะครับ สถานทูตก่อนนะครับ เมื่อสถานทูตติดต่อกลับไป แล้วก็มากรอกแบบฟอร์มตัวนี้นะครับ มันก็บ่ยากนะครับผม หลายคนก็คงจะรู้ๆ กันแล้วนะครับ นะ หลายท่านหลายคนก็คงรู้กันหมดแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้ที่ลุงมหาอัดวิดีโอนะ อัดคลิปนะครับ ก็เพราะว่าว่างหันผมกำลังบอกเขาเจ้าอยู่นะครับ ก็มีแฟนเพจเฮาสองคนนะครับผมแนะนำงานเข้ามานะครับ ซึ่งสองท่านนี้นะครับ ได้เป็นแฟนเพจลุงมหาตั้งแต่แรกๆ ที่สร้างเพจขึ้นมานะครับ ที่จริงก็มีคนแนะนำงานมาอยู่ดอกครับพี่น้อง หลายคนโพดนะครับ แต่ส่วนมากผมเห็นคนที่แนะนำงานมานะครับ ก็แฝงไปด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็กซี่ โอ้ ไม่พูดดีกว่าเนาะ ถือว่าถ้าผมมองแล้ว ผมใช้ดุลพินิจว่างานที่ผมจะมาโพสต์มาพูดแนะนำให้ไปนั้นมันแอบแฝงด้วยผลประโยชน์ ผมก็ไม่นำมาบอกพวกท่านนะครับ แต่สองคน น้องสองคน บ่ว่าน้องหรือว่าพี่บ่รู้นะครับ สองคนนี้นะครับ เป็นแฟนเพจเฮามาตั้งแต่แรกๆ แล้วแหละครับ เพิ่นฝากงานนะครับผม ฝากไว้นะครับ มีสองงานสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ตอนนี้ผมอัดวิดีโอสดเลยนะครับ เลิกงานแล้วซุเจ้าก็ฟังเบิ่ง ผู้ใดสนใจ หรือว่ามีญาติมีพี่น้องตกงาน อยากสิย้ายงานก็แชร์ไปให้เพิ่นนะครับ งานแรกนะครับ เนาะ เอาน้องคนนี้ก่อนนะครับ น้องคนนี้ปุ๊บ ปั๊บ นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ งานแรกเป็นน้องคนนี้ งานที่สองก็เป็นผู้นี่นะครับ อย่างเช่นยายนี่ เราก็มีรูปผักต้นผักต้นหยังมาให้นำนะครับ มีรูปให้ดูด้วยงานที่สอง เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่านให้เจ้าฟังนะครับ เพื่อการเสียเวลาเนาะ อัดไว้นะครับผม อัดคลิปวิดีโอไว้ ตอนนี้ผมคิดว่าหลายคนก็คงสิทำงานกันนะครับ เลิกงานก็มาฟังเบิ่งนะครับ ถ้าสนใจงานใดก็แชร์ไปให้คนที่เพิ่นสนใจงานนะครับ ก็เป็นการซอยบอกกันไปอีกทางหนึ่งนะครับ ทีแรกเรื่องงานนี่ผมสิบ่อยากเว้าแล้วนะ เพราะมันจบไปตั้งแต่ 1 ปีแรกแล้วนะครับนะ เพราะมันจบไปตั้งแต่ 1 ปีที่ผ่านมานะ ผมคิดว่าผมก็ช่วยเหลือไปได้เต็มความสามารถผมแล้วนะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ถ้ามีงานเข้ามาแบบนี้ก็สิบอกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมเนาะ แต่ว่าผมสิบ่แสวงหางานให้นะครับ ต่อไป รู้ๆกันอยู่เนาะ แฟนเพจเฮา เอาละครับ งานแรกนะครับ พี่มหาคะ ฝากงานฟรีหน่อยค่ะนะ โรงงานแพ็คผักกาดจ้า รับเพิ่มผู้ชายสองคนค่ะ หรือคู่ผัวเมียหนึ่งคู่ ลักษณะงานคัดแยกบรรจุกล่อง งานสบายสบายจ้า บ้านพักฟรี มีห้องให้ แก๊ส ข้าว เนื้อสัตว์ 600 กรัมต่ออาทิตย์ ฟรีไวไฟ อาหารมื้อกลางวันเลี้ยงฟรีจ้า เงินเดือนผู้ชาย 1.5 ล้าน ผู้หญิง 1.3 ล้าน ออกทุกวันที่ 5 ทำงานร่วมโอที มีโอทีให้นะคะ เข้างาน 7 โมง เลิกงาน 6 โมง หยุดทุกวันอาทิตย์ เงินดีมาก เงินตรงค่ะ แล้วก็มีรูปมาให้ดูด้วยนะครับ อย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้งานแรกนะครับ ต่อไปงานที่สอง น้องคนนี้นะครับ แนะนำมาบอกว่า ลุงมหาจ๊ะ มีงานฟรี อยากให้ลุงมหาช่วยบอกแฟนเพจให้แน่จ้า โรงงานชำแหละเนื้อไก่อยู่ซูวอนจ้า เถ้าแก่อยากได้คนเพิ่มสี่คน หญิงก็ได้ ชายก็ได้นะ เงินเดือนผู้ชายสตาร์ท 1.5 ล้าน ผู้หญิงสตาร์ท 1.4 ล้านจ้า เป็นงานเถ้าแก่ขึ้นเงินเดือนให้นะ แล้วก็พักอยู่ในโรงงาน ค่าห้องคนละ 60,000 ไวไฟฟรีจ้า เวลาทำงานเข้างาน 7 โมง เลิก 6 โมงจ้า แต่ถ้าเฮ็ดไก่แล้วก่อนเวลาก็เลิกก่อนเวลาได้จ้า เถ้าแก่ก็จะจ่ายเต็มเหมือนเดิม หยุดงานทุกวันอาทิตย์จ้า นะครับ เห็นไหมครับ มีสองงานนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ นะ ผมก็เลยอัดคลิปลงไปนะครับ ฝากนะครับ สำหรับคนที่สนใจเรื่องงานนะครับ มีสองงาน ผมกำลังบอกเพิ่นเรื่องเกี่ยวกับแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์สิเดินทางกลับประเทศไทยอยู่หั่นนะครับ แต่ก็มีสองท่านสองคนนี้นะครับ แนะนำงานเข้ามานะครับ ตอนนี้เขาเจ้าก็คงสิทำงานนะครับผม แต่ผมก็เลยบอกว่ามื้อแลงตอนเย็น มื้อแลงว่างๆโทรมาคุยกันเด้อ เพราะว่าแฟนเพจตอนนี้ก็ต้องการงานหลายคนอยู่นะ ก็รู้ไปพร้อมกันนะครับ เป็นการแจ้งเรื่องงานสองเรื่องนะครับ วันนี้มีคนแนะนำงานเข้ามาสองท่านสองคน งานก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ เอาละครับ มื้อนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเรื่องงานสองเรื่อง สำหรับเรื่องงานสองอย่างที่เว้าไปให้ฟังนะครับผม ลุงมหาไม่ได้หายไปไหนนะครับ ลุงมหาก็สบายดีนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ลุงมหาสบายดีเหมือนเดิมนะครับ อีกไม่นานได้เจอกันแน่ครับ สำหรับคนที่คิดถึงกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ลุงมหาลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีข่าวเรื่องงาน ถ้าได้โทรคุยกับเพิ่นแล้วก็สิแจ้งให้ทราบทางเพจเฮาคือเก่านะครับ โอเคครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ